ครูในอดีตที่สอนให้เราเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ ครูผู้ไม่ยอมให้สิ่งใดมาขัดขวางความฝันของนักเรียน ผมยังตั้งคำถามอยู่ในใจเสมอว่า ครูทำสิ่งเหล่านั้นไปเพื่ออะไร ครูไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้สอน แต่ยังเป็นผู้นำพาโอกาสทำให้ผมได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ครูไม่เพียงแค่ให้ความรู้ แต่ยังมอบประสบการณ์เล็กๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจ และทำให้ผมได้เติบโตในทุกๆวัน จนกระทั่งผมได้รู้คำตอบนั้น แม้กาลเวลาจะผันเปลี่ยน ครูยังต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ เสริมสร้างจินตนาการอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะทุกรอยยิ้มและความสำเร็จของนักเรียน คือความสุขของครู ครูดีสอนดี ศิษย์ดีเรียนดีมีความสุข สำนักงานเลขาธิการ khurusapha